ความทุกข์ของเทวดาและมนุษย์ตามธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีรูปเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรูป บันเทิงแล้วในรูป ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรูป ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีเสียงเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในเสียง บันเทิงแล้วในเสียง ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งเสียง ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีกลิ่นเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในกลิ่น บันเทิงแล้วในกลิ่น ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งกลิ่น ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรสเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรส บันเทิงแล้วในรส ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรส ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในโผฏฐัพพะ บันเทิงแล้วในโผฏฐัพพะ ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งโผฏฐัพพะ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีธรรมารมณ์เป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรมารมณ์ บันเทิงแล้วในธรรมารมณ์ ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปตามเป็นจริง ไม่มีรูปเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในรูป ไม่บันเทิงในรูป ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรูป ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเสียงตามเป็นจริง ไม่มีเสียงเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในเสียง ไม่บันเทิงในเสียง ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งเสียง ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกลิ่นตามเป็นจริง ไม่มีกลิ่นเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในกลิ่น ไม่บันเทิงในกลิ่น ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งกลิ่น ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรสตามเป็นจริง ไม่มีรสเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในรส ไม่บันเทิงในรส ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรส ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งโผฏฐัพพะตามเป็นจริง ไม่มีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในโผฏฐัพพะ ไม่บันเทิงในโผฏฐัพพะ ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งโผฏฐัพพะ ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งธรรมารมณ์ตามเป็นจริง ไม่มีธรรมารมณ์เป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในธรรมารมณ์ ไม่บันเทิงในธรรมารมณ์ ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งธรรมารมณ์